ต่อยอดมรดกภูมิปัญญาท้องถิ่น ยกระดับหัตถกรรมสานเส้นใยตาลโตนด ของเหลือทิ้งที่ถูกลืม ให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทยแบบร่วมสมัย ที่ได้รับการยอมรับมากว่า สอง ทศวรรษ โหนดทิ้ง เป็นแบรนด์หัตถกรรมใยตาลที่ซุกซ่อนอยู่บนคาบสมุทรสทิงพระ จังหวัดสงขลา พื้นที่ที่เต็มไปด้วยต้นโหนด หรือต้นตาลจำนวนมาก
เมื่อก่อนเนี่ยเรามีต้นตาลโตนดมาก แต่ใช้ประโยชน์เนี่ยน้อย อย่างตัวเส้นใยตาลเนี่ยก็ถูกมองว่าเป็นของเหลือที่ไร้ค่า ใช้เป็นเชือกผูกเรือประมง หรือใช้ล่ามวัวเท่านั้นครับ แต่เมื่อมองย้อนไปที่คุณสมบัติของใยตาลเนี่ยที่ทั้งแข็งแรงและทนทานโดนน้ำแล้วไม่ขึ้นรา ปลวกมอดก็ไม่กิน จึงเกิดไอเดียนำมาเป็นวัตถุดิบในการสานกระเป๋าสานหมวก เพื่อสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน และนี่คือจุดเริ่มต้นของแบรนด์โหนดทิ้งครับ
ก้าวแรกของโหนดทิ้ง คืองานทำมือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ด้วยความปราณีต สวยงาม และอัดแน่นด้วยคุณภาพของเส้นใยตาลหนึ่งเดียวในโลก ทำให้ความต้องการของตลาดมีมาก ปัจจุบันมีการนำเครื่องตีใยตาล และเครื่องทอเข้ามาช่วย ควบคู่กับการใช้แรงงานคนในชุมชน ที่เป็นหัวใจสำคัญของโหนดทิ้ง คุณค่าเกิดเมื่อเรามองเห็นจากใยตาลที่เหลือใช้ไร้ค่า พลิกกลับมาสร้างมูลค่า สร้างรายได้ให้กับชุมชน ผ่านไอเดีย ส่งต่อกระบวนการถักทอรังสรรค์ขึ้นมาใหม่ เป็นผลิตภัณฑ์หัตถกรรมใยตาลสุดหรู หลากหลายดีไซน์ ถูกใจคนรุ่นใหม่ โหนดทิ้ง หนึ่งเดียวในโลก